โอเคครับ มา มุมนี้สวยนะ มุมนี้ตบไม่สวยตบไม่สวย โอเค โดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ด บอกเลย ทุกเม็ด ทุกเม็ด มาครับ แหกกฎธรรมชาติ ยิงแบบกะระยะขั้นสูงสุด โอเคครับ ยิงต่อไป อุ้ยกระสุนหมด โอเค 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 อุ้ยหลบไป ห่างหายกันไปนานเลยนะ ผมว่ามันต้องมีคนคิดถึงเกมนี้กันบ้างแล้ววะ ผมก็คิดถึงเหมือนกัน เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เกม Warwings กันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราอยู่กับ Heavy Fighter จากเยอรมันนะครับ Bf หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น C นั่นเองนะครับ เป็น Heavy Fighter ระดับ tier สามนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องบินที่วิจัยง่ายมากๆนะครับ จริงๆเครื่องบิน tier สามเนี่ยมันก็วิจัยง่ายกันอยู่แล้วถูกไหม <laughs> แล้วจะพูดทำไมวะ เออ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ห่างหายกันไปนานนะครับ รู้สึกว่าใน part ที่แล้วเนี่ยเราจะค้างไว้ที่ episode ที่หกนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องบิน พี สี่สิบเอ็ด ในการเล่นนะครับ วันนี้ก็ episode ที่เจ็ดนะครับ มาในส่วนของ BF กันบ้างนะครับ มาแวะเวียนในเยอรมันกันบ้างนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันเลยไป ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนที่ผมจะเปิดคลิปอ่า Warwing episode เนี่ย ผมแม่งกลับไปดูคลิปเก่าๆอะ <laughs> คือแบบห่างหายจากการทำ Warwing ไปนานนะครับ แล้วก็ลืมไปแล้วว่าวิธีเปิดคลิปวิธีการพูดวิธีการแนะนำเนี่ย มันเป็นยังไงเว้ย <laughs> เออ จริง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับ Bf หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ รุ่น C ลำนี้นะครับ เป็น tier สามของเยอรมันนะครับ เป็นสาย Heavy Fighter นะครับ ซึ่งเป็นสายที่ขึ้นชื่อว่าถึกทนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกด้วยอยู่ระดับ tier สามเนี่ย ปืนของพวก fighter ต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งพอนะครับ ที่จะเอาเราลงนะครับ Heavy Fighter นะครับ เป็นเรื่องปกติมากนะครับ ที่จะมีขนาดลำที่ใหญ่นะครับ เพื่อที่จะแบกอาวุธเยอะๆนะครับ แล้วก็มีระบงระเบิดติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูได้จากสองเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ผมติดระเบิดไว้สองลูกแล้วนะครับ ก็คืออัพระเบิดมาแล้วล่ะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ปืนนะครับ ปืนกลอากาศนะครับ ขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ วิธีการเล่นของ Heavy Fighter เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองโหมดแล้วกันนะครับ โหมดแรกนะครับคือ Team Deathmatch เนี่ย ในโหมด Team Deathmatch นะครับ ถ้าเราเทียบในเรื่องของรูปร่างรูปทรง stat ของเครื่องบินเนี่ย เราไม่มีทางตามพวกเอ่อ fighter พวกเนี้ย ไอ้พวก fighter พวก interceptor ในระดับ tier เดียวกันเนี่ย ไม่มีทางได้อยู่แล้วนะครับ วิธีการเล่นในโหมด Team Deathmatch เนี่ยก็มีอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือมีจังหวะยิงก็ยิงได้นะครับ เพราะว่าอำนาจการยิงของเราเนี่ยรุนแรงมากนะครับ ปืน ยี่สิบมิลลิเมตรในระดับ tier สามนี่ god โคตรๆนะครับ แล้วก็หนทางที่สองนะครับที่จะเล่นในโหมด Team Deathmatch นะครับ ก็คือบิน support เพื่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเอ่อ Heavy Fighter ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปืนหลังอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นลำเนี้ย ลำนี้ก็มีพลปืนหลังอยู่นะครับ เราสามารถแบบ บินอ้อมๆ map อะไรอย่างเงี้ยให้ศัตรูตามเรามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็สอยจากด้านหลังนะครับ การทำแบบนี้นะครับเป็นการขัดจังหวะศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูโดนตอดอยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงมันจะไม่ได้แรงอะไรนะครับ แต่ว่า damage ก็คือ damage ละนะ แล้วก็โหมดที่สองนะครับเป็นโหมดเรือนะครับโหมด Base Defense นั่นเอง ก็คือหน้าที่หลักๆของตัวนี้คือจะเป็นพระเอกเลยนะครับในการทิ้งระเบิดนะ แล้วก็ ถ้าตามเทคนิคการเล่นของผมก็คือให้เพื่อนกัน <laughs> ให้เพื่อนกันนะครับ แล้วก็เราก็มาทำ damage กับเรือนะครับ เพราะว่าด้วยระเบิดที่ สองร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ แป๊บเดียวเรือก็จมแล้วนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ Heavy Fighter เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทาง ผมจะสรุปอีกทีนะครับว่าเครื่องบิน Heavy Fighter เนี่ยไม่เหมาะกับการ dogfight นะครับ ไม่เหมาะกับการเอ่อมา turn fighter มาเลี้ยวสู้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเหมาะในการยิงตรงๆนะครับ พวก Head on พวกพวกที่แบบมีจังหวะยิงแล้วก็ยิงได้นะครับ แล้วก็ Heavy Fighter เนี่ยเก่งในด่านเรือมากๆนะครับ โอเคประมาณนี้ ด้วยขนาดตัวที่หนาเนี่ยเราสามารถแทงให้เพื่อนได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะติดกันไปเล่นใน คลิปนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคก็อุปกรณ์นะครับ supply เนี่ยผมติดเป็นเซตมาตรฐานนะครับ มี ถังดับเพลิงนะครับ มีกล่องพยาบาลแล้วก็มีกล่องซ่อมนะครับ โอเค แหมไม่ได้เล่นนานมันก็คิดถึงเหมือนกันเว้ย ช่างเป็นเกมเครื่องบินที่ perfect จริงๆเลย ระเบิดก็ติดไปนะครับ ราคา สองพันสี่ร้อย นะ ค่อนข้างแพงนะ ปกติถ้า ถ้าเล่นปกติเนี่ย ผมจะไม่เลือกโหมดนะครับ ก็นะ สุ่มๆไป มันจะได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ สำหรับในด้านกระสุนนะครับ ก็ใช้กระสุนที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือกระสุนรวมนั่นเอง มีกระสุนเจาะเกราะนะครับ กระสุนหัวระเบิดนะครับ แล้วก็กระสุนหัวร้อนนะครับ ทุกอย่างเนี่ย balance กันนะครับ มาดูในส่วนของการอัปเกรดของผมบ้างนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า tier สามเนี่ยเป็น tier ที่เล่นง่ายๆนะครับ แล้วผมก็เหมาซะหมดเลยนะครับ เหลือเวลเดียวแล้วเนี่ย <laughs> นะ จริงๆก็อัพได้นะครับ แต่ว่าตังค์ผมไม่พอนะครับ เกราะนะครับ เน้นไปที่เกราะนะ เน้นถึกๆ เน้นแทงให้เพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ เน้นตายยากๆไป มาดูในส่วนของสายวิจัยกันบ้างนะครับ สายวิจัยเนี่ยผมอัพเป็น tier สี่แล้วนะครับ แต่ว่าใน tier สามเนี่ยยังเหลืออยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย อันเนี้ยนะครับ แต่ว่ายังไม่อัพนะครับ เพราะว่า เห็นว่ายังไม่ค่อยมีความจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ ไป โอเคนะครับสำหรับเกมในวันนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น สอง แบบเลยละกันนะครับ ก็คือโหมด Team Deathmatch นะครับ แล้วก็ Base Defense เดี๋ยวผมไปดูใน Base Defense ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงสายนะ โอเค เดี๋ยวตัดเข้าสู่gameplay กันได้เลย ไป เอาละครับก็เข้ามาสู่ในเกมแรกกันแล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยววิเคราะห์กันนะครับเอ่อดูจากทรงแล้วเนี่ยเราเสียเปรียบนะครับ <laughs> เพราะว่ามี Heavy Fighter ของ tier สี่อยู่นะครับ มันจะสู้ยากหน่อยๆแหละ โอเค ตอนนี้ผมต้องทำเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าแบตผมใกล้จะหมดแล้วยังไงล่ะ ไปครับไปครับไปครับ จังหวะนี้เร่งเครื่องไปเร่งเครื่องไป เร่งไปนะครับ ประมาณ เก้าร้อย เมตรเนี่ยกำลังดีนะครับ ถ้าใครเป็นไปได้นะก็ขึ้นไปกิโลนึงอะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วิธีการเล่นเนี่ย ยิ่งบินสูงนะครับ ระเบิดจะยิ่งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่ระเบิดจะใช้ในการเคลื่อนที่ลงสู่พื้นดินเนี่ย มันจะมีความเร็วมากขึ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าระเบิดเกมเนี่ยมันจะ damage มันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับความสูงหรือว่าขึ้นอยู่กับความเร็วของระเบิดที่ดิ่งลงมานะครับ
Our battleship is destroyed.
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ายิ่งสูงอะ damage มันจะยิ่งแรงเว้ย จริงๆเอ่อมันมีการ คำนวณความเร็ว
Our base is under attack.
อยู่นะครับว่ามัน
Our battleship is destroyed.
อุ้ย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  ว่ามันมีความเร็วขนาดไหนเนี่ ย
Our base is under attack.
นะแต่ว่ามันต้องใช้ฟิสิกส์หน่อยนึงมันมัน มันไม่ตรงตัวอยู่ดีอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเร่ง เครื่องไปนะครับ
Our base is under attack.
ต้องรีบทำทำ damage ละ ไม่งั้นเพื่อนเราไม่รอด เพื่อนเราจะไม่รอดเอานะ ดิ่งครับ โอเคไป ไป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 
Allied ships respawn.
เขามาเป็นแพ็คคู่นะ เราก็เล่นลำบากลำบากหน่อยนะครับ
Enemy ships will respawn.
เฮ้ยหลบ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 เฮ้ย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 เนี่ยต้องระวัง เอ เอ นะ เอ เอ เกมเนี่ยโคตรเถื่อน นะเถื่อนจัด เนี่ยผมจะตายแล้วเนี่ย
Ally ships will respawn.
ผมต้องทำลายเอ เอ กันก่อนนะเนี่ยไม่รู้ จะได้ไหม
Our base is under attack.
เอื้อไม่ได้จริงด้วย โอ้ my gosh โอเคเลือดเหลือ สองพันห้าร้อย สองพันสี่
Our base is under attack.
ร้อยไม่ไม่ไม่อย่าอย่าโอ้โหรถรัว รถไหลรถหลั่งเป็นสายน้ำโอเคครับเตรียมเกิดใหม่นะ
Our base is under attack. Our battleship is destroyed.
เตรียมเกิดใหม่นะไม่รู้ว่าเกมนี้จะแพ้หรือชนะนะเฮ้ยเฮ้ยแกจะเหิมเกิมกันเกินไปแล้วนะมา ครับ
Our base is under attack.
เกมนี้โอ้ โอ้ my god เนี่ยเจอ tier สี่เราก็จะลำบงลำบงลำบงลำบากลำบากลำบน ขึ้นครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รอดไม่รอดว่ะ เอ้ยไปขับเครื่องบินเจ็ตมานานมาขับเครื่องบินใบพัดนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ เออ
Our base is under attack.
Our base is under attack เมื่อกี้จะเห็นได้ว่ามันมีสัญลักษณ์คล้ายๆตัว X ขึ้นมานะครับ
Enemy ships will respawn.
ก็คือ คนปืนเราเนี่ยยิงได้นะครับ โอเคมา
Allies, our base is
เออไปแล้วแตกโคตรจบโคตรไว
Mission failed.
โอ้โห
Bring it the next time.
จบไวไปไหม นะครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เนี่ย tier tier สี่นะครับ ปืน สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะ ผมก็มีแหละ แต่ว่าผมยังไม่เล่นนะ โอ้ไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชมเกมนี้ ไปเดี๋ยวไปสู่เกมถัดไปกันเลยครับ เอาเลยครับผมก็มาอยู่กันในเกมแรก ผมจะนับเกมนี้เป็นเกมแรกเว้ย ใครจะทำไมอ่ะฮะ มาอยู่ในโหมดเรือนะครับ เป็นรอบแก้มือนะ
Base defense.
รอบแก้มือนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้กากไปหน่อย <laughs> นะ โอเคครับ สูตรเดิมครับ ดิ่งขึ้นไป ดิ่งขึ้นไป เราไม่รู้นะครับว่า ลูกระเบิดเนี่ย damage มันจะแปรผันกับความสูงหรือว่าความเร็วนะครับ ก็ยิ่งสูงไว้ มันน่าจะมีแรง G ช่วยแหละนะ โอเคครับ ใครเรียนฟิสิกส์นี่น่าจะเข้าใจอยู่ โอเคไป เดี๋ยวผมดิ่งเข้าไปเลยนะครับ ตรงกลางฝูงชนนะ กลางฝูงชน ดูรอบข้างก่อนเขามีอะไรกัน ก็เล่นกับ tier สี่นะครับ เฮ้ย กดไหนวะ โอ้เกือบเกือบเกือบ ถ้าผมกดผิดปุ่มนี่มันจะออกเกมไหมอะ
Our battleship is destroyed.
<laughs> โอเคครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค เตรียมเตรียมหย่อน เฮ้ย ยังยังไกลอยู่ไกลอยู่ ไปครับ โอเคใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึง <coughs> โอเคครับเตรียมหย่อนไข่
Our base is under attack.
โอเคครับมา มา I'm hit ไม่ได้ไม่ได้
Our base is under attack.
ทิ้งระเบิดไปหวังว่าจะโดนปืนใหญ่นะครับอยากให้โดน
Battleship is destroyed.
อยากให้ได้อยากให้โดน
Our base is under attack.
โอเคเดี๋ยวซ่อมก่อน โดนแหละแต่ว่าไม่โดนปืนใหญ่นะครับก็จะลำบากลำบากนิดนึง โอเคกลับไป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 โอ้โหโดนโอ้โหสามดอก โอเคเดี๋ยวว่าผมว่าต้องไปเคลียร์ปืนใหญ่ก่อนอะต้องไปเคลียร์
Ally ships were respawned.
เอ เอ ก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่น่ารอดว่ะ บินมาบินมาลัดเลาะ ลัดเลาะ
Ally ships were respawned.
ผมยิงสู้เขาได้ไหมเนี่ย
Battleship is destroyed.
มันยิงยากนะยิงสู้ยากนะครับแต่ว่า
Our battleship is destroyed.
ถามว่าได้ ไหมได้แหละ
Our base is under attack.
แล้วก็ดี ด้วยนะครับ ตอนนี้ระเบิดเรือระเบิดไปแล้วนะครับเหลือ สามพันห้าร้อย
Our base is under attack.
แต่ว่าเราก็ยังนำอยู่ เฮ้ยเขาใช้ปืนกลยิงปะเนี่ยฮัลโหล น่าจะใช่นะครับอุ้ยแรง ระเบิด ไม่มีใครมาเคลียร์เลยอะอยู่แต่บ้านกันอะนะครับ เราโซโล่เลยนะ ผมใช้สมาธิครับทุกคน รอผมแป๊บรอผมแป๊บ
Our anti-airship is destroyed.
ไม่มีคนตามมาปะเนี่ย
Our battleship is destroyed.
อย่า โอเคผมน่าจะหลอนไปเอง
Ally ships were respawned.
ดิ่งลงครับดิ่งลงดิ่งดิ่ง <laughs> ดิ่งเรเรอร์เดี๋ยวทิ้งกลางเรือนะครับ ยอนยอนยอนโอเคสวยน่าจะโอเค ขอให้โดนปืนใหญ่ขอให้ได้ขอโดน
Airship is destroyed.
กลางเรือ เอื้อครึ่งหลอดเป็นไงเล่าเอาเด้เอาเด้ปืนใหญ่พังไปสองนะครับ ค่อยหน้าตาดีขึ้นมาหน่อยกอบกู้สถานการณ์จากคลิปที่แล้วขึ้นมาได้ โอเคครับเดี๋ยวผมเลี้ยว มีหนึ่งลำกำลังมาทางนี้ ลำใหญ่ๆด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ายิงอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เออ
Ally ships. Our base is under attack.
Bounty Hunter โอ้
Enemy ships were respawned.
โอเค เดี๋ยว ไปดูเพื่อนกันนะครับโพลีคาพอฟใช่ไหมไม่ใช่
Our base is under attack.
โอเคเพื่อนยังบินชิวๆโอ้เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามี Heavy Fighter สองลำแล้วทำไมแกไม่มาช่วยฉันฟะ ฮัลโหล อีกลำหนึ่งเขาโอ้ ผมอุตส่าห์เปิดทางให้แล้วอ่ะ
Our battleship is destroyed.
นี่แซงแบกใช่ไหมแซงแบกเดอะเกมมิ่งแซงแบกเกมมิ่งนี่ไง ต้องชื่อนี้ แล้วล่ะ
Enemy ships were respawned.
โอเคครับเดี๋ยวไป โหไกลเลยอ่ะ
Our battleship is destroyed.
อดทนไว้ทุกคนทุกคน อดทนไว้ครับทุกคนครับแป๊บหนึ่งครับ อีกร้อยกิโลเมตรกว่าเราจะไปถึงหยอกเล่นครับหยอกเล่น มา
Our battleship is destroyed.
แหม ภาพมันดูไหลลื่น จริงๆเลย
Enemy ships were respawned.
แต่ว่าตอนที่ผมเอ่อ render ไปเนี่ยมันมันกลายเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส ก็ก็น่าเสียดายอยู่นะครับตั้งหลายคลิปเนี่ ย
Ally ships were respawned.
แต่ไม่เป็นไร โอเคนะครับถ้าเขาไม่มาจัดการผมเดี๋ยวนี้ เขาจะไม่เหลือบ้านให้อยู่แล้ว ถ้าใคร จะจัดการผมก็รีบๆนะ
Ally ships were respawned.
รีบๆนะจะมาแล้วรอผมแป๊บรอผมแป๊บทิ้งระเบิดย่อนๆโอเคสวยครับ ไปไปไป โอ้โหโอ้โหโดนอืม
Allied ships.
หนึ่งส่วนสี่หลอดไปดิเออให้มันได้แบบนั้นไปดิ อุ้ยแตกครับแตกแน่ผมว่าแตก โอเคผมคามิกาเซ่ลงไป เอ้าเรืออยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่ เฮ้ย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 แบบนี้ไม่สวยแ บบนี้ไม่สวยอ้อ
Our base is under attack.
ผมลงผิด มุม
Our base is under attack.
โอเคครับมาดูเพื่อนกัน Target Destroy โอเคครับ โอ้โหสนั่นหวั่นไหว นี่ไงยิงไปเพื่อนทุกคนสู้มันสู้มัน ตอนนี้เป็นไงบ้างทำไมเหลืออยู่สองลำฟะ อะ ที่เหลือไปไหนหมด โอเคครับเกิดมาแล้ว เดี๋ยวผมไต่ขึ้นไปนะเขาน่าจะ แพ้ผมนะ
Our battleship is destroyed.
ดูจากทรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมดิ่งขึ้นไปก่อนดูซิว่าได้ความสูงเท่าไหร่ขอเก้าร้อยได้ไหม แปดร้อยก็เหลือเฟือละโอเคเท่านี้ก็เหลือเฟือละท่านผู้ชมครับ ผมกำลังมุ่งหน้าต่อไป ตอนนี้ก็ภาวนานะครับว่าอย่ามีใครเข้ามานะครับ
Our battleship, our battleship is destroyed.
โอเคมีมีหนึ่งลำหันหน้าหันตัวมาทางผมหรือเปล่า อย่าเลยนะ ขอให้พี่เดินทางสะดวกเถอะน้องรักเฮ้ยมาว่ะระเบิดโอ้ยกลางดง ปืน เอ เอ เขาโหดมากเลยนะนี่ขนาดผมยิงไปแล้วนะ
Allied ships were respawned.
แต่ว่าเพื่อนเราก็หมกกันอยู่แต่ฐานนะทำไมอ่ะทำไมเพื่อนทำไมนายถึงทำแบบนี้กับเราอย่างนั้นเหรอ เรามันไม่น่าเชื่อ ถือใช่ไหมนายเลยไม่มาช่วยเราแต่ว่าไม่เป็นไรต่อให้นายจะว่ายังไงเราเราก็จะ
Enemy ships were respawned.
แบกความหวังนั้นไว้
Allied ships were respawned.
โอเคครับทิ้งระเบิดไปแล้วก็วิ่งหนีไป ผมจะวิ่ง หนี
Our base is under attack.
โอเคโดน
Battleship is destroyed.
โอ้เกือบแตกเกือบแตกจังหวะนี้
Our battleship is destroyed.
โอเคครับเรายังมีกล่องพยาบาลแล้วเรายังมีกล่องซ่อมจบกันไป yeah เอ็ม วี พี แน่นอนครับทำ damage อยู่คนเดียวเลยให้ตายสิ เออ ให้มันได้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ โอเค ได้ พี มา สามพัน อย่างนั้นเหรอ สามพัน ก็ใช้ได้นะไม่ได้แย่โอเคได้เหรียญได้โปรไฟล์มาใหม่ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมที่สองกันเลย เอาเลยครับผมก็มาอยู่กันในเกมที่สองกันเลยนะครับ มาน่าจะง่ายอยู่นะครับเจอเล่นกับ tier สองนะเป็น tier สามเล่นกับ tier สองก็ชิวๆนะครับแต่ว่าที่น่ากลัวก็ Bounty Hunter นะครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหา
Team deathmatch.
นั่นไม่ใช่ปัญหา โอเคครับไป มาดูกันว่าเราจะสอยใครได้บ้างนะครับฝีมือเราจะยังอยู่ไหม เอ่อปืนยี่สิบมิลลิเมตรนะครับแนะนำให้ยิงประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยขึ้นไปนะสี่ร้อยเมตรเอ้ยลงมาลงมา นี่ไงแตกไป first blood ไป
Taken the lead.
ผมบอกเลยว่าผมหายไปนานเนี่ยแต่ฝีมือผมยังอยู่อ่ะทุกคน เฮ้ยแบบนี้ <laughs> แบบแบบแบบนี้ไม่ไม่ไม่น่าสวยเท่าไหร่เนาะเนาะเออ
You've lost the lead.
แบบนี้ไม่น่าสวยเท่าไหร่ Bounty Hunter เป็นเครื่องบินที่น่ากลัวมากเลยในสายตาผมนะ สำหรับ tier สามเนี่ย เออให้มันได้อย่างนี้ดิ โอเคครับแต่ว่าข้อเสียของ Bounty Hunter คือมันมีปีกสองชั้นนะครับแล้วมันยิงง่ายนะมันโดนมัน hitbox ใหญ่ มาครับ แหกกฎธรรมชาติ ยิงแบบกะระยะขั้นสูงสุด โอเคครับยิงต่อไป
Slayer.
อุ้ยกระสุนหมดโอเคโอเคโอเค
Double.
อุ้ยหลบไป นี่ไงบอลตี้บอลตี้สวัสดีเพื่อน นายเป็นนักล่าค่าหัวอย่างนั้นเหรอ ฮะ อุ้ย ชัดชัดโอ้โหเอาแยะบอลตี้อีกแล้วไอ้นี่มันไม้เบื่อไม้เมากับเรานี่หว่าเฮ้ยท่านผู้ชม มันจะเหิมเกิมกันเกินไปแล้วนะ เอาละรีบมาเคลียร์ศึกนี้ให้จบแล้วไปทำงานฟิสิกส์ต่อดีกว่าเว้ย ไปครับ กดเกิดมามีคน บินรอบตัวผมโอเคครับมามุมนี้สวยนะมุมนี้ตบไม่สวยตบไม่สวยโอเคโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดบอกเลยทุกเม็ดทุกเม็ด เนี่ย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  มึงเอาอีกแล้วเหรอ เอาจริงไหมเนี่ยฮัลโหล โอ้ โอ้ my god แล้วผมคิวไปสี่ อือหือ เจ็บช้ำนะ <laughs> เจ็บช้ำ โอเครีบรีบเกิดครับรีบเกิด นี่ไง มันสอยเพื่อนเราไปอีกแล้วอ่ะให้ตายดิ อะไรวะ เพื่อนเราไม่ทำประโยชน์อะไรเลยอ่ะโอ้ยยิงไปครับนี่ไงเอาดิเอาดิเอาดิเอาคืนเอาคืนเอาคืน ระหว่างนี้แหละครับระหว่างที่มันยังไม่เกิดนะ
Kingslayer.
King Slayer มาว่ะจังหวะนี้โอเคครับเดี๋ยวผมผมลดความเร็ว ผมลดความเร็ว burst damage ไป เอ้ย บอกว่าถ้าชนเนี่ยก็พอเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่ามัน เลือดเราเยอะนะเลือดเราเยอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้นี่ไง Bounty Hunter Hunter อย่างนั้นเหรอฮะ Hunter อย่างนั้นเหรอ
Kingslayer.
โอเค King Slayer อีกรอบเอาดิใครจะเป็น King ใครจะเป็น King คนต่อไป โอ้ โอเคครับเดี๋ยวตีวงกลับตีวงกลับเฮ้ยเฮ้ยบอลบอลตี้บอลตี้ไอ้นี่ไอ้นี่ไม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 ่
You've lost. You've
โอ้ my god แต่ว่าข่าวดีคือเราคะแนนนำนะครับ เรามีโอกาสได้ตายได้สองตัวนะโอเคมามามาเร็ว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  ผมกดย้ำๆแล้ว เฮ้ยหนึ่งต่อหนึ่งเหรอ
lost the lead.
บ้านะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะเกิดเนี่ยโอ้สิบวิเวนนะ ใครจะแบกทีมเนี่ยฮัลโหล โอ้ my god ทำไมเจอแต่ทีมแบบนี้เนี่ยฮัลโหล โอ้ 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 no เราจะแพ้บ่อยๆแบบนี้ไม่ได้นะ โอเคครับได้ เอ็กซ์ พี มาพันสามนะครับแล้วก็ เงินมา แปดพันหกร้อย นะครับไม่รู้หักลบเหลือเท่าไหร่ หักลบเหลือ สองพันเก้าร้อย นะครับโอเคก็ใช้ได้แหละนะครับ นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay ของ Bf หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น C นะครับ Heavy Fighter จากเยอรมันนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวไปรับ achievement กันนะครับมาได้โปรไฟล์ใหม่นะครับก็เปลี่ยนสักหน่อยนะอ่ะหล่อๆไปไหนวะโอ้ลืมอยู่นี่แล้วก็นี่เลยมาโอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับใครมีความคิดเห็นอะไรก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับแล้วผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยสุดท้ายนี้ก็สำหรับเกม Warwing เนี่ยสักวันหนึ่งมันต้องจบซีรีส์ Warwing เว้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าไอซีรีส์ Warwing เนี่ยจะไม่นับเป็น episode นะครับแต่ว่าจะไปอยู่ในรูปแบบของการ live stream แทนนะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะต้องต้องชี้แจงก่อนว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับตอนนี้ยังเป็น episode ธรรมดาธรรมดาก่อนผมจะทำไปสักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ part ก่อนนะครับแล้วก็จะปิดตำนานเกมนี้กันนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับตั้งแต่สองปีที่แล้วอ่ะที่ผมเล่น Warwing เซิร์ฟเก่าไปนะครับก็ได้เสียงตอบรับดีมากนะครับจนนำมาสู่ถึงตอนนี้นะครับเป็นเซิร์ฟจีนแล้วนะครับแต่ว่ายังไงการเดินทางของเราก็ต้องมีการสิ้นสุดลงนะครับแต่ยังไม่ใช่เร็วเร็วเนี้ยอะไรครับสุดท้ายนี้ก็ใครชอบกดไลค์ใครอยากติดตามต่อก็สามารถกด subscribe กันได้นะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรแล้วก็เป็นเกมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันสหายแล้วเจอกัน